A lot has changed since we last spoke. Life's been good.
นี่นี่พวกหนูเดินมาทำอะไรกันเหรอ <laughs> ลูก มารู้หนูเป็นหวัด หนูขึ้นมาอยู่ข้างบนคนเดียวก่อนดีกว่าลูก นะ หายแล้วค่อยลงมาดีกว่าเนี่ย ฮัดเชยฮัดเชยใหญ่เลย ทุกคนไม่ต้องมาให้กำลังใจกันอุ่นหนาฝาครั่งขนาดนี้ก็ได้ นี่กำลังต้ม อันนี้เป็นเออแกงส้มนะ เดี๋ยวนี้สบายหน่อยนะคะ น้ำแกงส้มคือแบบ โอ้โห อร่อยเลย ไม่ต้องทำอะไร แค่ใส่ผักใส่กุ้ง เนี่ยมานั่งเฝ้าแกงส้มฮะ หนูมารู้ แล้วก็ทอดไข่ด้วยเลยค่ะ ก็เป็นรสชาติไข่เจียวเหมือนบ้านเรานะคะ ไม่ใช่ไข่หวานนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงส้มก็เรียบร้อยค่ะ มีกุ้ง เท่านี้ก็ได้แล้วนะคะ อาหารเช้าไข่เจียว แกงส้มกุ้ง รสชาติแกงส้มนี่คือแบบไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะคะ อร่อยเลยจริงๆ นี่นะเขาวาดรูปเล่นนะ แค่เนี้ยก็แบบ อุ๊ย น่ารักแล้วอะ แล้วมีเสียงพูดด้วยนะ เขียนว่า โอ้ ประมาณว่าอะไรเนี่ย หลอกเหรอ โอ้ วันนี้ฝนตกเนาะ คงไม่ได้ไปไหน ไปทำงานแล้วกันนะ คือแบบมันตกอย่างเงี้ยทั้งวันเลยอะ ไปตามที่สวนที่อะไรไม่ได้เลย อยู่บ้านเนี่ย นั่งทำงานทำการอยู่กับน้องคานเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมัมม่าจะไปส่งพี่ลินะลูก เดี๋ยวให้น้องเลออกไปทอยเล็ต น้องเลเฝ้าบ้านดีๆนะลูก ส่วนเลโอลิคุกับป้าป่าเขาก็อยู่ข้างบนนะ เล่นเกมอะไรในห้องเขา แล้วลีนานี่คือเพื่อนมาหา แล้วเขาจะไปบ้านเพื่อนอีกคนนึง แล้วฝนมันแบบตกหน่อยก็เลยต้องไปส่งอ่ะ
I'm not over, not over you. I'm not over you. Oh, yeah, my heart belongs to you.
แล้วเดี๋ยวมารับลีนะห้าโมงครึ่งอ่ะ กลับมาถึงบ้านละแล้วเนี่ยมาดูตรงเนี้ยมันมีเมล็ดอะไรเนี่ย เหมือนเป็นพวกน้องนกเขาเอามา แล้วน้องนกเขามาจากไหนแล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้เต็มเลยอะเนี่ย ไม่รู้นกอะไรด้วยนะ แต่นี่ฝนก็หยุดตกแล้วค่ะ พรุ่งนี้เหมือนพรุ่งนี้มะรืนก็ตกอีกนะคะเนี่ย เราเลยจะไม่ล้างรถ ว่าจะไปกินข้าวที่ไหนกันดี กินก่อนห้าโมงครึ่งไปรับลีนาเนี่ย ไปตอนเนี้ย แล้วเดี๋ยวห้าโมงครึ่งรับลีนาต่อเลย ยังไม่รู้เลยไปไหนดีอ่ะ นี่ช่วงนี้ก็รู้สึกเหมือนจะเล่นเกมขับรถบนไปนะคะเนี่ย ยังคิดไม่ออกจะกินร้านอะไร ร้านใกล้บ้านอ่ะ มันหมายเขียดไปไกล ร้านไหนใกล้บ้าน แล้วปัญหาคือร้านส่วนใหญ่ชอบเปิดห้าโมงนะคะ นี่มันแบบบ่ายสามกว่า ไม่เปิด <laughs> อ้าว ก็แบบว่าไม่รู้จะไปกินร้านไหนเลย ก็ต้องกินร้านเดิมๆที่เขาเปิด พี่หูว่าจะไปกินข้าวเปล่าหมาว่าจะไปกินข้างนอกอะไรโอ้หนูไปไหม
どうやろな。
แล้วนี่ดูหนูไม่ทิ้งขยะเลยเหรอเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แก้วน้ำสามอันหนูไม่เอาลงไปทิ้งเลย โอ้โห แล้วไหนจะขยะเต็มอีกต่างหากไม่เอาลงไปทิ้งเลยอ๋อน่ะน่ะ ห้องก็รกนะมาหมายังไม่ได้บอกให้เก็บนะ เก็บด้วยขู่หนูมาเก็บของด้วยเนี่ย ของเกะกะเต็มพื้นไปหมด เก็บของที่อยู่ตามพื้นก่อนเร็วๆ
A lot has changed since we last spoke. Life's been good to you, and I see that you're with someone new. Maybe you are better off now that you're with him. But when I see your face, I can't stop myself from spiraling.
ไปออกไปกินข้าว กันดีกว่า เอ้า นี่ขู่ไม่ออกมายังนั่งอยู่นั่นอยู่เลยเนี่ย
Falling, I'm falling, falling, falling down.
มาเร็ว
'Cause I can't focus
เห็นว่าแบบมีดอกไม้ บาน
when you are around. But I will try my best to carry on without you like you've done.
เอามาม่าเอ้ามาม่าซื้อมากั้นเฉย
Though I'm lost
ๆมันเอาออกง่ายๆอยู่
and out of breath, I will carry on without you like you've done. But I'm not over you.
วันนี้เปลี่ยนร้านมาแถวนี้หน่อยนะคะ ร้าน Denny's เดนไอ้สรุปชื่ออะไรอ่ะ ชื่อญี่ปุ่นเรียก Denny's <laughs> เดนนี่นะคะ Family Restaurant อืม เลือกเลย อะไรเนี่ย เมนูพิเศษเหรอ อืม ก็ดูสวยงาม แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เขาก็จะมีเมลอนค่ะ สั่งดีไหมคิดก่อน ถ้าไม่อิ่มค่อยสั่ง นี่ร้านนี้เขาก็ทำอาหารดูสวยนะคะ คือราคาแบบเขาเรียกว่าอยู่ในโหมดย่อมเยา กินได้ทั้งครอบครัว เขามีสเต็กด้วยนะคะ แต่คือราคาก็จะไม่ได้ถูกแบบร้านไซเซเรียเนี่ย อย่างสปาเกตตี้เนี่ยก็จะแบบเออพันเยน คือมันก็คือราคาปกติอะค่ะ ที่ไซเซเรียมันถูกเกินไปเฉยๆ อันนี้มีข้าวผัดกะเพรานะ ซึ่งเราไม่สั่ง เพราะเคยสั่งแล้วรอบก่อนนู่น ไม่อร่อย อืม สั่งหรือยังอะลูกสั่งแล้วเหรอ
フライドポテト頼んでない。
อืม อ๋อเหรอ
でもフライドポテト頼んで。
แต่คือของหวานเขาอะน่ากินมาก
させられた。
อันนี้น่ากินอยู่ แล้วก็เนี่ยค่ะ ชาเขียว อ่ะอย่าอย่าอย่ามัวเล่นกันลูกรีบสั่งก่อนนะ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 
チーズこれ。
But I will try my best. Carry on
อืมอันนี้ของลิคุเป็นอะไรลูก
カキフライって美味しいの？
เป็นแฮมบาคุเอ้า มีคากิไฟด้วยเหรอเขาเป็นเซตเหรอลูกอืม
違う、リカ頼んだ。
อ๋อหนูสั่งมาเหรอ หนูชอบกินเหรอเนี่ย อันนั้นคือหอยนางรมชุบแป้งทอดนะคะ อันนี้ก็ของเลโอนะคะเนี่ย
何なんかもう
โอ้โห
あ、包丁消えた。
ดูใหญ่มาก
なんで包丁なくなった？あった。
อืมอันนี้ค่ะอยากกินสลัดก็เลยอ่ะลองสั่งอันนี้มาดู
世界で一番か
นี่ก็สั่งขนมปังมาอีก โอ้โห
やばい。世界で一番硬い。
อืมหนูกัดเลยไหม
なんで
ไม่ได้เหรอมันใหญ่ไปเหรอ
これで一緒に食うで。
อ๋อจะกินกับอันนั้นเหรออืม
これで切ってみちゃう。
อืม
おまけから。どうしたの？
อืมก็ได้เนาะกินกับแฮมบาเกอร์ดูน่าอร่อย เป็นแฮมเบอร์เกอร์ได้เลยเนี่ย อันนี้ค่ะเป็นบะหมี่เย็นนะคะ คาดว่ารสชาติจะออกแนวแบบว่า เออไม่หนักอะค่ะเบาๆ แต่แต่ทำไมมีนี่มาด้วย <laughs> ข้าวหน้าเนื้อด้วย อืมก็ดูน่ากินเนาะลองชิมดูอร่อยไหมไม่รู้
なんでだよ。
เอ้ามีกิมจิด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห
อันนี้อะไรนะ
อันนี้เหรอ อันนี้เลเมนลูกบะหมี่เย็น อืมป้าหมาลองซื้อมาชิมดูไง
ไม่อร่อยมากมากนะครับ
รสชาติมันมีความงงๆฮะอะไรนะลูก
ไม่อร่อยมากมากนะครับ
ไม่อร่อยมากๆ มันไม่ มันแปลกๆ ไม่รู้ ไม่ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะเรียกอร่อยดีไหม ขอชิมเยอะๆก่อน อันนี้พูดตรงๆว่าไม่อร่อย <laughs> มันจืดเกิน มันไม่มีรสชาติอะไรเลยอะ
で、あなたのカードですが、その顔は人間には通じない
ก็กินไม่หมดอะเอากินเหลือไว้เท่านี้ครับ <laughs> กินเนื้ออย่างเดียวพอ มาลองชิมอันนี้สิว่าจะโอเคไหมนะคะทำไมชอบมาร้านนี้แล้วแบบสั่งเมนูผิดแล้วแบบไม่อร่อยทุกทีเลย
あれだよ。
มาการอนหนูแพงไปได้แค่ชิ้นเดียวเองนะมาการอนอะหกร้อยเยนเลยเหรอ แพงเกินมาก อันนี้ของเลโอไอติมเมลอนนะ
ちなみに、レオのが
คืออันเนี้ยราคาแบบไม่ต่างกันมากกับที่ลิคูสั่งมาเลยอะทำไมลิคูไม่สั่งแบบเนี้ยลูก
マカロンが美味しかった。
<laughs> อยากกินมักกะรอน ไปซื้อเป็นแบบหลายๆอันยังได้เยอะกว่าเนี้ย สั่งของหวานมาแบบกระมุงกระมิงอ่ะ บราวนี่กับเอ่ออะไรนะเนี่ย ชาเขียวอ่ะ
何無理。あいよ。
เนี่ย ข้าวกินไม่หมดให้คนอื่นกินแล้วก็สั่งแพนเค้กมากิน
うん。なんかざっくりな。
นะโอ้ยแล้วปากก็เปื้อนครีม
ちっちゃい。
แล้วก็อันนี้นะคะสั่งกลับบ้านไปให้ป๊าป่ากับนี่นะค่ะ สรุปที่กินมาทั้งหมดแพนเค้กอร่อยสุดเลยนะ อืม และเนี่ยหมดนี่นะคะหมื่นสองเจ็ดร้อยเอ้ยแพงอะเนี่ย หรือเราสั่งเยอะก็ไม่ได้สั่งเยอะในขนาดนั้นนะเอ๊ะ
逆に
อะไรแล้วก็เดี๋ยวเราไปรับลีนะที่บ้านเพื่อนกันนะ
But I will try my best to carry on without you like you've done.
รับลีนากลับมาบ้านเรียบร้อยค่ะแล้วพอมาถึงบ้านเนี่ยโอ้โห ฝนตกทันทีเลยเนี่ย อันนี้ค่ะของลีนาเป็นเซตเด็ก ไม่กินโทมาโต้หรอมากินเองไม่ชอบกินมะเขือเทศ กินข้าวเสร็จแล้วเราก็มาทำงานต่อได้ค่ะ วันนี้เรามีแขกมานะคะน้องแยมมาหา สวัสดีค่ะ ไลล่าไม่เห่านะลูกเก่งมากโอ้ ไม่เห่าไม่เห่า ได้ได้จับได้ ไลล่าดีมากเลยไม่เห่าเลยอ่ะโอ้ย อะ เอ้ย ไลล่าอยากออกไปเล่นกับเขาอะสิไม่ต้องไม่ต้อง
นี่ล่ะคะ ไลล่า
เนี่ยเป็นไงกระโดดออกมาเองเออเก่งจริงหนู ก็มีแค่ลีลี่อยากออกแต่ไม่ได้จ้ะลีลี่ น้องแยมเอาขนมมาฝากนะซึ่งเป็นของโปรดของเลโอและลิคุด้วย เดี๋ยวเอาไปให้เด็กๆกินกันค่ะ แล้วเนี่ยดูคนเนี้ยจะมาวุ่นจะกินกับเขาได้ยังไงไม่ได้ น่ากินมาก ขอบคุณน้องแยมมากๆเลยนะคะ อ่ะหนูเอาไปกินจ้ะ
ครับ
เอาให้ลิคุด้วยนะอันหนึ่ง <laughs> แบ่งน้อง แต่นี่นะเขาไม่ชอบกิน
น้องคบหน่อยคือกันครับขอบคุณและสักวันครับตัวนี้
Carry on without you like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you like you've done. But I'm not over you.